ฉันพิชานันท์อภิปรัชญาพงศ์ก้าวมาสู่ห้างจอยแอนด์คอยด้วยปัญหาสุขภาพของคุณแม่นะคะ คุณแม่ป่วยค่ะ แต่ก่อนเริ่มทีดิฉันเองเป็นคนพื้นเพชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่อำเภอศรีชนค่ะ เอาละค่ะ รวยกันกระจายอย่างไร เรามาทำความเข้าใจกันนะคะว่าวันนี้ห้างจอยแอนด์คอยให้ทุกท่านมาเป็นหุ้นส่วนคำว่าหุ้นส่วนในที่นี้ก็เปรียบเสมือนว่าท่านคือเจ้าของกิจการ ท่านคือผู้ประกอบการโดยตรงเลย แล้วทำอย่างไรล่ะคะ ถึงจะมาเป็นหุ้นส่วนด้วยกันค่ะ เอาละค่ะ เริ่มต้น มาเป็นหุ้นส่วนกับห้างจอยแอนด์คอยมาเป็นหุ้นส่วนแค่เพียงหลักร้อยเท่านั้น สี่ร้อยห้าสิบ บาท ท่านต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนท่านต้องมีนะคะ สอง ธนาคารกรุงเทพหรือธนาคารไทยพาณิชย์หรือบุ๊กแบงก์ของท่านนะคะและเอกสารอย่างอื่นนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่บัตรประชาชนและสำเนาธนาคารหรือบุ๊กแบงค์ค่ะ เริ่มต้นมาเป็นหุ้นส่วนแค่เพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะทำหน้าที่อย่างไรถึงจะมีรายได้ก็แล้วค่ะ ก็ย้ำเสมอนะคะว่าวันนี้ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอน เราทำหน้าที่ซื้อของถูกไหมคะ ซื้อของตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอน ไม่ว่าเราจะซื้ออะไรก็แต่รายจ่ายที่เราจ่ายไปนั่นแหละค่ะ เราจะจัดสรรกลับคืนมาเป็นรายได้ท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะกติกาเงื่อนไขข้อตกลงของเราว่า คุณสมัครมาเป็นหุ้นส่วนกับเราแล้ว คุณมาซื้ออะไรก็ได้นะคะ ซื้อของกินเกิดจากการสะสมแต้มสะสมคะแนน ไม่ว่าสินค้าอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านช้อปปิ้งอยู่ห้างข้างนอกนั่นแหละค่ะ เพียงแต่วันนี้เปลี่ยนที่ซื้อกินซื้อใช้ แล้วมาซื้อที่จอยแอนด์คอยครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี ทำตามเงื่อนไข ซื้อกินซื้อใช้ ซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ต้องกังวลว่าเดือนนี้ต้องซื้อเท่านี้ เดือนหน้าต้องซื้อเท่านี้ ห้างจอยแอนด์คอยโตแบบธรรมชาติค่ะ เมื่อซื้อครบเงื่อนไข สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี แล้วทำอย่างไรคะ ถึงเราจะได้บริโภคสินค้าในราคาที่ถูกลง เราก็ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ เป็นสื่อแทนห้างจอยแอนด์คอย แนะนำลูกค้ามาซื้อฝั่งซ้าย แนะนำลูกค้ามาซื้อฝั่งขวา สร้างสองทีมนะคะทำเช่นเดียวกับคุณนะคะทำเงื่อนไขเดียวกับคุณให้ซื้อของครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี ทำเสร็จนี้แล้ว ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาคะแนนเท่ากัน ครบเงื่อนไขนะคะ ซ้ายมาหนึ่งขวามาหนึ่งเขาเรียก balance คะแนน จะส่งผลให้ตัวคุณเองรับค่าคอมมิชชั่น หนึ่งพัน บาทค่ะ ในฐานะที่คุณทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ แนะนำลูกค้ามาช้อปปิ้งที่ห้างจอยแอนด์คอย คุณว่าอย่างนี้ดีไหมคะเอาละค่ะ ถ้าคุณคิดว่าดี คุณก็ทำหน้าที่สร้างระบบดึงลูกค้าเข้ามาเรียนรู้ โดยท่านดรสมชาย หัชลีลหาเป็นคนฝึก training ให้ค่ะ มีที่ไหนคะ ที่เจ้าของมาฝึกให้พวกเราเอง มีที่นี่ที่เดียวค่ะ นะทำให้เราฝึกให้เราสอนให้เราจนเก่งแล้วเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้ แล้วเมื่อสร้างทีมแล้วนะคะสองทีมที่เราขยายกัน เกิดมีผลงานซ้ายมาสองขวามาสองซ้ายมาสองขวามีสองเกิดว่าครบหนึ่งหน่วยหรือ สาม พันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี เท่ากับ หนึ่ง หน่วยหรือ หนึ่ง โกหรือ หนึ่ง unit นะคะ เมื่อครบเงื่อนไขแล้ว เกิดฝั่งนี้ภายใต้ทีมหนึ่งทีมสองพอจำได้นะคะ เมื่อกี้ที่เราแนะนำมาเนี่ยค่ะเกิดมีคะแนนฝั่งซ้าย balance กัน ซ้ายมาสองขวามาสองก็มีคู่กันหนึ่งคู่คือคะแนน balance กันนะคะ เมื่อคะแนน balance กันจะส่งผลให้ตัวคุณเอง ในฐานะที่แนะนำลูกค้ามาทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ คุณก็รับค่าคอมมิชชั่นไป สองพัน บาทค่ะสามวันทำการเราจะโอนเข้าบัญชีให้คุณนะคะ สุขใจในเท่าตื่นปั๊บรับตังค์คุณเชื่อหรือไม่ว่าอาชีพที่คุณทำคุณก็ยังทำเหมือนเดิม ดิฉันไม่เคยบอกให้คุณเลิกอาชีพที่คุณทำแต่ดิฉันแค่เพียงบอกกับคุณว่า ถ้าคุณอยากมีกินมีใช้ อยากมีกระเป๋าสตางค์เพิ่มขึ้นอีกใบ คุณก็มาเปลี่ยนที่ซื้อกินซื้อใช้ถูกต้องไหมคะ แล้วเกิดคุณสร้างวันใดเดือนใดปีใดเมื่อไหร่ ลูกค้าที่คุณแนะนำมาซื้อซ้ายสิบห้าชุดขวาสิบห้าชุด หรือซ้ายสิบห้าหน่วยขวาสิบห้าหน่วยอย่างนี้ดีกว่าพอเข้าใจนะคะเกิดผลงาน balance กัน ส่งผลให้ตัวคุณเอง ในฐานะที่คุณทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ ส่งผลให้ตัวคุณรับค่าคอมมิชชั่น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยค่ะ เอาละค่ะ อย่างนี้คิดว่าอยากแนะนำบอกต่อไหมคะ นอกเหนือจากนั้นส่วนตรงนี้เราให้คู่คุณวันละพันสูงสุดวันละหมื่นห้าแล้ว ยังมีคะแนน balance เกิดจากการสะสมแต้ม สะสมซ้ายขวาเกิดจาก unit หรือหน่วยที่ท่านแนะนำมา balance การมีซ้ายหกร้อยหน่วยนะคะ ขวาหกร้อยหน่วย แสดงว่าตัวคุณจะส่งผลให้ตัวคุณ ผลงานทั้งหมดเกิดจากการสะสมแต้ม สะสมคะแนนนะคะ ตัวคุณไม่ได้สร้างระบบหรือตัวคุณสร้างระบบค่ะ แต่คุณไม่ได้ทำคนเดียว แต่ระบบทั้งหมดที่เกิดจากลูกค้าของคุณที่เขาขยายกันเปลี่ยนที่ซื้อกินซื้อใช้ค่ะ ใช้ดีบอกต่อค่ะ คุณมีนะคะ unit ซ้ายหกร้อยขวาหกร้อยคุณก็ขึ้นตำแหน่งเป็นผู้จัดการค่ะส่วนตำแหน่งนี้เราไม่ใช่ขึ้นแต่ตำแหน่ง เรายังมีกองทุนส่วนกองทุน สี่จุดห้า ของยอดขายทั่วประเทศ ไอ้ สี่จุดห้า ของยอดขายทั่วประเทศเนี่ยค่ะ เรามาจ่ายค่าประจำตำแหน่งนะคะ เจอสวัสดิการให้คุณอีกส่วนหนึ่งค่ะ แล้วพัฒนาตัวเองมาอีกใช่ไหมคะ เกิดมีนะคะ unit เพิ่มขึ้น หรือมียอดซื้อมากขึ้นอย่างนี้ค่ะอ่ามีซ้าย หนึ่งพันแปดร้อย ขวา หนึ่งพันแปดร้อย ก็จำได้ไหมคะว่าหนึ่งหน่วยของเราอะค่ะ เท่ากับ สามพันแปดร้อย นะคะ แล้วก็สะสมอีกค่ะ จนมีซ้าย หนึ่งพันแปดร้อย ขวา หนึ่งพันแปดร้อย คุณทราบไหมคะว่าผลงานทั้งหมดคุณไม่ได้ทำคนเดียว แต่เกิดจากการสะสมทั้งหมดตั้งแต่วันที่คุณมาจอยแอนคอยนั่นแหละค่ะ คุณก็ดำรงตำแหน่งเป็น director ตำแหน่ง director ที่นี่เขาบอกว่าตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดค่ะ แต่ถามว่าตำแหน่งนี้คุณทำคนเดียวหรือเปล่าคะ คงไม่ใช่ค่ะ เป็นผลงานทั้งทีมค่ะ ที่เขาทำแต่ส่งผลให้ตัวคุณเองประสบความสำเร็จด้วย คุณคิดว่าธุรกิจแบบนี้ดีไหมคะ ยังไม่จบหรอกค่ะ ซ้าย สี่พันสองร้อย ขวา สี่พันสองร้อย ส่งผลให้คุณขึ้นตำแหน่งเป็นประธานฝ่ายการตลาด หรือเขาเรียกว่าตำแหน่ง President ไอ้ตำแหน่ง President ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากผลงานที่คุณแนะนำมาวันแรก ไม่เราไม่ตัดผลงานคุณทิ้ง เราสะสมต่อเนื่องมาเรื่อยๆค่ะแต่เป็นผลงานทั้งทีมทั้งทีมซ้ายทั้งทีมขวาที่เขาทำกันส่งผลให้คุณขึ้นตำแหน่งนะเป็นประธานฝ่ายการตลาดโดยผลงานที่เกิดขึ้นคือตำแหน่ง President แต่ตำแหน่งทั้งหมดเป็นผู้จัดการเป็นผู้อำนวยการเป็น President เป็น Manager เป็น Director เป็น President ตำแหน่งทั้งหมดเนี่ยเราเกิดจากกองทุน สี่จุดห้า มาจ่ายส่วนของตำแหน่งให้อีกครั้งหนึ่งค่ะแต่ส่วน balance ทีมคุณมีผลงานเกิดขึ้นปุ๊บสามวันทำการโอนเข้าบัญชีคุณรับตลอดค่ะนะคะส่วนตรงนี้คุณเองยังมีโอกาสทำไงคะตายไปเกิดตายแบบไหนก็พูดกันอย่างไม่เครียดมากตายแบบศพไม่สวยคุณรับไปอีกหนึ่งล้านบาทนี่คือสวัสดิการที่ Joy and Coin มอบให้คุณค่ะนะคะสวัสดิการอย่างเนื้ออีกคุณคุณบอกคุณเบื่อเบื่อหยุดหายใจฉันไม่อยากหายใจแล้วก็รับไป หนึ่งแสนถ้าคุณบาดเจ็บตาปูตำหกล้มก้นฝีดลื่นห้องน้ำเรามีวงเงินรักษาพยาบาลให้คุณอีก หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะคะนี่ค่ะสิ่งที่ Joy and Coin มอบให้ที่พี่ยันพูดอธิบายทุกท่านไปช่วงแรกนี้เขาเรียกว่าแผน balance ทีมนะคะหรือแผนรายวันแต่เราจะมีแผนซ้อนซ้อนแผนอยู่อีกก็คือแผน Twin Network เขาเรียกแผนรายเดือนนะคะซ้อนให้คุณอีก สองเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือสามเดือนไตรมาสรับหนึ่งครั้ง สองเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ และโบนัสอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีโอกาสท่องเที่ยวนะคะตามแผนการตลาดหรือตามโปรโมชั่นที่บริษัทจัดให้คุณอีกค่ะนี่แหละค่ะโอกาสดีๆ Joy and Coin มีไม่รู้จบนะคะอยู่ที่คุณแล้วค่ะถ้าคุณสนใจนะคะเพียงแต่คุณเองก็คือมาเรียนรู้มาเปลี่ยนที่ช้อปปิ้งแล้วช้อปปิ้งก็สนุกช้อปปิ้งและมีรายได้คุณคิดว่าจะไปช้อปปิ้งที่ไหนคะ สิ่งที่ดิฉันค้นหามาทั้งตลอดชีวิต ทำไมทำไมแต่สิ่งที่ฉันบอกกับตัวเองว่าสิ่งที่ใช่คือ Joy and Coin ค่ะไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังโตๆไม่ว่าจะเป็นรถ Mercedes-Benz คันหรูๆไม่ว่าจะมีบัญชีเงินฝากฝากอย่างเดียวถอนไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเกียรติยศดิฉันก็ได้จาก Joy and Coin ไม่ว่ามีโอกาสท่องเที่ยวต่างประเทศติดทุกทริปที่บริษัท Joy and Coin นะคะจัดขึ้นดิฉันจิตติดทุกทริปเลยค่ะนี่คือสิ่งที่ดิฉันตอบกับตัวเองและสิ่งที่ฉันภูมิใจที่ดิฉันประสบความสำเร็จของ Joy and Coin ก็คือเป็นมรดกมอบให้ลูกค่ะมีธุรกิจอะไรบ้างคะที่เป็นมรดกมอบให้ลูกคุณค่ะคุณคะเคยห่วงใครคิดจะรักใครไหมเกิดเราเป็นอะไรเพื่อนขั้นมาคนที่อยู่ข้างหลังเราเขาจะอยู่อย่างไรนี่คือ Joy and Coin ค่ะเป็นมรดกมอบให้ลูกคุณมอบถึงตระกูลคุณมอบสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นส่งรุ่นไม่พอสู่ลูกสู่หลานนะคะท่านดรสมชายหัตถลีหาท่านวางโครงสร้างวางแบรนด์ไว้ให้ชีวิตนี้ไม่มีที่ใดที่สุขใจที่สุดอย่างพี่ชนันเองจะบอกกับตัวเองตลอดเวลาเลยนะคะว่าสุขใจไหนเท่าตื่นปั๊บรับตังค์และทุกท่านล่ะคะเป็นเหมือนพี่ชนันไหมทำไมทำไมแต่สิ่งที่ใช่คือ Joy and Coin แค่เพียงคุณคลิกชีวิตคุณก็เปลี่ยนแล้วค่ะนี่คือคำตอบโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบอยู่ที่ Joy and Coin ค่ะคุณมาสิคะเข้ามาศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมดิฉันเชื่อว่าคุณทำได้ค่ะ